สวัสดีครับผม พบกับช่องคนอีสานหากินสูหม่องคือเก่าครับพี่น้องครับผม วันนี้ไปหาอยู่หากินคือเก่าเนาะ เนาะพันเนาะ หาปลาเนาะมื้อนี้เนาะ บ่ต้องใส่ไส้เดือนเนาะมื้อนี้เนาะ สิไปตกแบบใดเนาะ เอาผลไม้ ผลไม้ตกบ่ เอาผลไม้ตกเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งเนาะมันสิได้บ่ บ่ได้ใส่เหยื่อขี้ไก่เดือนเด้อพี่น้องเด้อ ไป สิใส่เหยื่อผลไม้เนาะ ลูกหม่อนเนาะ ลูกหม่อนมันเฮาลูกหม่อน นี่ตายไปแล้วครับ สิหมานบ่มื้อนี้ หาปลามาลาบพุ่น โอ้ พี่น้องเอ้ย วิวงามคักพุ่นน่ะ อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง บ้านนี้ แต่บ้านเฮาเป็นจังซี่เด้พุ่นน่ะ มีทั้งน้ำทั้งภูเขา อุดมสมบูรณ์ครับ ไปติดตามกันเลยพี่น้อง สิตกปลาด้วยผลไม้พี่น้องเอ้ย สิเอาหน่วยหม่อนนี่พี่น้องเนาะ คือว่าหน่วยหม่อนนี่เนาะ เอาหน่วยหม่อนตกเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ใส่ไส้เดือนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ บ่ได้ใส่ไส้เดือนพี่น้อง สิลองเอานี่ตกเบิ่งครับพี่นี่ แล้วก็กินดีพี่น้อง ปลาดาบพี่น้อง สิลองตกเด้อพี่น้องเด้อ ไปลุ้นนำกันพี่น้อง สิหมานบ่ ไปลองมือแล้วกันครับผม พี่น้อง ผมสิโยนลงไปให้มันกินเลยพี่น้องเด้อ ว่ามันจะกินบ่เด้อ ไป ปวดพี่น้อง เห็นบ่ ว่าแต่โยนลงพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เดี๋ยวมันสิโยนลงหล่อมาอีกเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันสิกินบ่เด้อ หน่วยหม่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผลไม้บ้านเฮาเด้อ ไป ปวดพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ว่าแต่โยนลงพี่น้องเอ้ย ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง นี่กอพี่น้อง กอสิ มันก็ได้พานมันก็เลยพี่น้องให้มัน ไป ลองดู ให้พานเอาไปเลยพี่น้อง มันครับเด้อ ตกปลานำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยพี่น้อง เห็นบ่ มันจะดึกลงพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มา เนี่ยบ่
มันแต่โยนลงพี่น้องเอ้ย โอ้ เบ็ดหักซะเนาะ ตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่เนาะ ว้าว พี่น้องเอ้ย หากินง่ายครับพี่น้องเอ้ย ตกปลาเดี๋ยวผลไม้เด้อพี่น้องมื้อนี้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย พูดน่ะ โอ้ย มีตัวงามพี่น้องเอ้ย พูดน่ะ ปลาดาบพี่น้อง มันหมานพี่น้อง มา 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 พี่น้องมา มันหมานพี่น้องเอ้ย แต้มแรกพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย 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 ขึ้นต้นไม้ตกแล้วเด้พี่น้องนี่ พู้นน่ะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มันๆ พี่น้อง ตกปลาด้วยผลไม้เด้อพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้ใส่หยังใส่เดือนเด้อพี่น้องเด้อ ขี้กระเดือนบ่ใส่เด้อมื้อนี้ ลองมันหมานบ่พี่น้อง พู้นน่ะ มีใส่งามเลยพี่น้องเด้อ ปลาดาบเด้อพู้นน่ะ โอ้ย พี่น้องเด้อ ผมสิโยนลงให้มันกินมึงเด้อ พี่น้อง โอ้ย หมอนนะ เด้อ ไป เห็นบ่ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว พู้นน่ะพี่น้อง เรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อย ไม่เตรียมแล้วพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ปากแฮงบ่ได้พี่น้อง นี่ตื่น ตกปลามือแดะมือแหล่พี่น้องเอ้ย มือแหล่เบิดพี่น้องเอ้ย ตกปลา เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวติดรถว่ะ เหลือครึ่งเดียวนะ
โอ้ 7-8 ขีดพี่น้องเอ้ย เหยียบโลเด้นี่ ปลาดาบพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ไม้ใหม่พี่น้อง ไม้มันเงียบพี่น้องมันตื่น โอ้ยบรรยากาศพี่น้องบุญนะวิวงามครับที่ต้องฝากกดติดตามคนอีสานหากินสูหม่องครับเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อพลาดคลิปหน้าพี่น้องเนาะ กดติดตามแล้วขอให้โชคให้หมานนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย ความเจ็บสิได้ความไข้จะสิมีคือเก่าพี่น้อง ให้มีแต่ความสุขความเจริญสู่คนครับเด้อพี่น้องเอ้ย พูดล่ะพี่น้องเอ้ย มึงวิวเด้อล่ะ สุดยอดพี่น้องเอ้ย โอ้งามคักงามคักพี่น้อง ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ขาดบ่ได้ขาดบ่ได้อีเขียวพี่น้อง ขาดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ไปไหน
สุ่มคอ
<laughs> ซุ่มก็ขาดอีเขียวบ่ได้พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ตัวมันใหญ่ปานไหนพี่น้อง ฮ่มก็ดีพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ดีฮ่มก็ดีพี่น้อง นี่ฮ่มผมดู ปัดโธ่ มันๆพี่น้องเอ้ย นายพรานเฮาพี่น้องเอ้ย ขาดบ่ได้ดอก เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง ไปเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดไปพี่น้องเอ้ย ว่าแต่โยนลงพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ่นนะ เจ็ดแต้มพี่น้องเอ้ย พุ่น มีแต่งามๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย เอาใส่มือเนาะ มือเนาะ ต้องเอาอะไรอีกเนาะ เอาอะไรเฮ็ดกินบ่เบิดเนาะ พอแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ หมานนี่ก็พี่น้อง มื้อนี้ได้เจ็ดตัวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เจ็ดแต้มเนาะพี่น้องเนาะ นี่ตัวงาม อย่าลืมฝากกดติดตามคนอีสานหากินสูหม่องครับเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปหน้าพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย มาหาอยู่หากินนี่ก็พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ตกปลาด้วยผลไม้ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ หน่วยม่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็มีอย่างไรพี่น้อง พาพี่น้องหากินหากินนี่ก็มื้อนี้ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพี่น้อง